อนเทนต์วันนี้ครับเรายังอยู่กับการถ่ายภาพ landscape นะครับที่เป็นน้ำตกนะครับช่วงที่ผ่านมาผมมีการสอนพวกถ่าย land ถ่ายน้ำตกไปค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าอุปกรณ์ที่ใช้ร่วมกับการถ่ายภาพ landscape เนี่ยมันจะเป็นพวกฟิลเตอร์แบบวงกลมหรือว่าวงกลมแบบแม่เหล็กอันนั้นน่ะก็จะเหมาะกับคนที่เป็นมือใหม่หรือคนเริ่มต้นที่อยากจะหัดถ่ายรูป landscape แล้วก็มีการตั้งค่าที่ซับซ้อนขึ้นมานิดนึงนะครับแต่วันนี้ผมจะซับซ้อนเยอะกว่านั้นนะครับก็คือจะใช้ฟิลเตอร์แบบแผ่นในการถ่ายภาพนะครับฟิลเตอร์แบบแผ่นเนี่ยมันก็จะมีข้อดีที่เสริมจากฟิลเตอร์แบบวงกลมอยู่หลายอย่างด้วยกันนะครับยกตัวอย่างเช่นการซ้อนเอฟเฟกที่มันทำได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็พวกฟิลเตอร์เอฟเฟกต่างๆที่มีการใช้งานร่วมกับฟิลเตอร์แผ่นเนี่ยมันจะมีลูกเล่นเยอะมีตัวเลือกให้เลือกเยอะยกตัวอย่างเช่น ND แบบ 10 stop 3 stop 6 stop เนี่ยมันก็จะมีให้เลือกเยอะนะครับหรือว่าจะเป็นฟิลเตอร์ที่เป็นแบบ drop in ตรงนี้นะครับที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยอย่างเงี้ยนะเรียกได้ว่ามันจะเน้นการซ้อนเอฟเฟกที่มันหลากหลายมากกว่าเดิมนะครับเหตุผลที่ทำคอนเทนต์ตอนนี้ขึ้นมาเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือคนที่ถ่ายภาพด้วยฟิลเตอร์วงกลมเนี่ยและอยากจะอัปเกรดตัวเองขยับขึ้นมาใช้ฟิลเตอร์ที่มีความซับซ้อนขึ้นเนี่ยก็จะต้องมาแบบแผ่นแล้วนะครับผมก็เลยจะทำคอนเทนต์ตอนนี้สอนเอาไว้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในปีหน้าเนี่ยผมมีแผนว่าจะไปถ่ายภาพในหลาย ๆ สถานที่นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกภูเขาถ่ายพวกทะเลหมอกอะไรเงี้ยเราก็อยากจะสอนถ่ายภาพแบบนี้เหมือนกันนะครับในตอนนี้ก็เลยจะเป็นการเตรียมพื้นฐานเกี่ยวกับคนที่ต้องการใช้ฟิลเตอร์เนี่ยนอกจากฟิลเตอร์วงกลมแล้วจะมีฟิลเตอร์แผ่นด้วยซึ่งจะทำให้คุณเข้าใจการทำงานของ Workflow นี้มากขึ้นเมื่อผมทำคอนเทนต์สอนในตอนต่อๆไปที่เกี่ยวกับการถ่ายภาพ landscape แล้วก็ต้องใช้ฟิลเตอร์แผ่นฟิลเตอร์วงกลมด้วยเนี่ยจะได้มีพื้นฐานมากยิ่งขึ้นด้วยครับโจทย์ในการถ่ายภาพวันนี้นะครับก็จะเป็นภาพน้ำตกเหมือนเดิมนะครับแต่สิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาคือการใช้ shutter speed ที่มันนานขึ้นนะครับช่วงที่ผ่านมาเราใช้ฟิลเตอร์กลมเนี่ยเวลาถ่ายภาพ shutter speed ที่ผมใช้เนี่ยมักจะไม่เกิน 60 วินาทีนะครับ คือถ้ากล้องโซนี่ที่ผมตั้งค่าเนี่ยแล้วใช้ shutter speed ที่นานที่สุดนะ มันจะได้ที่ 30 วินะครับ อันนี้คือนานที่สุดแล้วนะ น้ำตกมันก็จะฟุ้งนุ่มประมาณหนึ่งนะครับ หรือว่ากล้องพานาเนี่ยก็จะได้ประมาณสัก 60 วินาทีนะครับ คือการตั้งค่า shutter speed แบบเอาที่กล้องมันตั้งได้นานสุดอะแล้วก็ ND filter แบบ 10 stop ลดได้นานที่สุดก็จะประมาณนั้น แต่ว่าในวันนี้นะครับเราจะใช้ shutter speed ที่มันนานกว่านั้น เพราะว่าเราใช้ฟิลเตอร์แผ่นในการลดแสง ซึ่ง ND ที่ผมใช้เนี่ยมันจะมี ND ทั้งแบบ 10 stop มี 3 stop เราสามารถซ้อนคู่กันได้ด้วยนะครับ หรือว่าจะใช้ 16 stop วันนี้แล้วแต่ต้องดูเรื่องของแสงนะ แต่หลักๆ คือเราต้องการภาพน้ำตกที่มีเส้นสายที่หนามากขึ้นนะครับ มีการใช้ความเร็วชัตเตอร์ที่นานกว่าเดิม แล้วก็เห็นถึงเอฟเฟกที่มันแตกต่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเค้นในเรื่องของการตั้งค่ากล้อง เพื่อที่จะใช้ศักยภาพของ ND filter หรือว่าฟิลเตอร์แผ่นทั้งหลายเนี่ยให้ได้มากที่สุดในวันนี้นะครับ เพราะอย่างที่บอกในวันนี้เราใช้ฟิลเตอร์แผ่นเนาะ เพราะงั้นการตั้งค่าแบบแค่ 30 วินาที 20 วิอะไรเงี้ย ฟิลเตอร์วงกลมมันก็ทำได้นะครับ ผมก็เลยจะขอไปไกลกว่านั้นอีกนิดหนึ่งเพื่อให้เราเนี่ยได้ภาพที่มันแตกต่างจากเดิมนะครับ จะได้รู้ว่าโอเคฟิลเตอร์แผ่นมันมีลูกเล่นเยอะกว่าได้ภาพที่แปลกตามากกว่าเดิมได้เอฟเฟกที่ใหม่กว่าเดิมครับอุปกรณ์ที่เราใช้ในการถ่ายภาพวันนี้นะครับหลักๆก็จะมีตัวกล้องนะครับกล้องผมใช้ตัวเดิมนะเป็น Sony 7C นะครับที่คุณเห็นตรงนี้นะตัวกล้องไม่ได้มีอะไรที่มันซับซ้อนมากมายนะครับคุณสามารถใช้กล้องที่มีอยู่แล้วได้นะกล้องผมก็ความละเอียดแค่24 ล้านนะครับฟีเจอร์ก็บ้านๆธรรมดาธรรมดามากไม่ได้มีอะไรพิเศษ แต่เราจะตั้งค่าถ่ายภาพให้มันเป็น raw file แค่นี้ก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะครับแล้วก็ส่วนที่ 2 ก็คือตัวเลนส์เลนส์ผมเนี่ยจะมีอยู่ 3 ตัวด้วยกันนะครับก็จะมีตัว Samyang 18 มิล ที่ต้องใช้เลนส์ตัวนี้เพราะว่ามันเป็นเลนส์ fix มุมกว้างนะครับแล้วก็น้ำหนักเบาเพราะว่าผมมาพื้นที่เนี้ยจะขนเลนส์หนักๆไปเยอะเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสะดวกซะทีเดียวนะครับเลนส์มุมกว้างเราก็จะถ่ายช่วงที่มันกว้างๆเน้นภาพอลังการหน่อยครับแล้วก็เลนส์ตัวที่2นะครับจะเป็น Sigma 24-70 นะครับตัวนี้นะมันก็จะเป็นช่วง normal zoom นะครับเนี่ยเวลาซูมมันก็จะยื่นออกมาที่ต้องใช้ช่วงนี้เพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยเฟรมภาพอาจจะหลวมไปเนาะเราก็จะใช้การซูมในช่วงกลางๆหน่อยระยะอาจจะสักประมาณสัก 30 ถึง 40 ราวๆนี้นะหรือว่าบางจุดเรา close up ได้เนี่ยก็อาจจะมีการใช้ที่ระยะ 70 บ้างนะครับอันนี้แล้วแต่ 24-70 มันเป็นเลนส์ที่ดีตัวหนึ่งในการถ่ายภาพวิวนะเพราะว่ามันช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะจัดเฟรมได้ดีขึ้นครับแล้วก็มีเลนส์อีกตัวหนึ่งผมเอามาเผื่อนะครับเป็นระยะ 70-200 นะเป็นระยะนี้นะครับซึ่งทำไมต้องใช้ 70-200 ในการถ่ายวิวนะครับมันมีหลายจุดด้วยกันนะครับบางทีเราอยากได้เฟรมที่มันไกลๆหน่อยเราก็สามารถที่จะซูมได้นะครับคือจังหวะในการถ่ายภาพวิวบางจุดเนี่ย70เนี่ยมันซูมไม่ถึงนะครับบางทีเราอาจจะเข้าไปไม่ได้เพราะมีคนเยอะหรือว่าเราต้องการบีบเฟรมให้มันแคบลงเนี่ยเราก็จะใช้ช่วงซูมที่มันเยอะใช่ไหมบางทีอาจจะเกินระยะ70ผมมี 70-200 อยู่ก็เลยพกมาด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการถ่าย close up ในบางจุดเนี่ย 70-200 เนี่ยเป็นเลนส์ที่ใช้ในการถ่ายวิวได้ดีนะถ้าใครไม่เคยใช้พวกเลนส์ช่วงที่เกินสัก85ในการถ่ายวิวอ่ะผมแนะนำให้คุณลองนะครับคุณจะได้มุมในการถ่ายวิวที่มันเจาะจงดูโดดเด่นมากขึ้นคือมันดีจริงๆต้องลองดูนะครับผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบใช้ 70-200 ในการถ่ายภาพภูเขามากๆนะครับก็คิดว่าปีหน้าเดี๋ยวจะมีการเอาเลนส์ตัวนี้ไปถ่ายพวกภูเขาเยอะขึ้นนะแนะนำว่าลองพกอีกตัวนึงแล้วกันถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะครับสรุปว่าผมใช้อยู่3เลนส์ด้วยกันนะครับมี 18 มิล 24-70 แล้วก็ 70-200 ครับแล้วก็ตัวที่จะขาดไปไม่ได้เลยก็คือชุดฟิลเตอร์แผ่นนะครับของผมใช้เป็น Haida M10 นะครับใช้งานร่วมกับฟิลเตอร์แผ่น 100 มิลนะครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลยแบบนี้ขนาดไม่ใหญ่นะครับอย่างเงี้ยนะซึ่งฟิลเตอร์แผ่นเนี่ยก็จะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เราสามารถที่จะใช้เอฟเฟกต์บางอย่างพิเศษได้ยกตัวอย่างเช่นการใช้ shutter speed ต่ำๆมากๆนะครับหรือว่าการใช้ฟิลเตอร์ในการตัดพวกแสงสะท้อนลงครับอันนี้เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับแล้วก็ชนิดของฟิลเตอร์แผ่นที่ผมใช้วันนี้นะครับมันจะมีประมาณ3ตัวไม่น่าจะเกินนี้เพราะว่าดูจากลักษณะของแสงในวันนี้มันไม่ได้แรงมากนะครับเพราะงั้นการลดแสงเนี่ยมันไม่น่าจะเกิน13หรือไม่เกิน16 stop แน่ๆนะครับผมทำได้เต็มที่น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับการถ่ายภาพ shutter speed นานๆนะครับเพราะงั้นฟิลเตอร์แผ่นที่ใช้วันนี้ก็จะมีตัว6 stop ตัวนี้นะครับ เนี่ย ก็จะลดแสงได้6 stop นะครับแล้วก็ฟิลเตอร์แผ่นอีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็น10 stop แบบนี้นะ เนี่ยน่าจะเห็นนะครับ ก็จะลดแสงได้เยอะขึ้นนะครับเป็น10 stop นะซึ่งเวลาที่เราถ่ายรูปเนี่ยปกติแล้วนะครับอันนี้บอกก่อนนะเรามักจะใช้ฟิลเตอร์ทีละแผ่นอย่างเช่น6 stop 10 stop ใช้ทีละแผ่นเลยแต่ถามว่าเอามาซ้อนกันได้ไหมนะครับเพื่อเพิ่มระดับการลดแสงเนี่ยได้นะครับแต่ว่าถ้าเอาตามหลักความถูกต้องเลยอ่ะเขาไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ ND filter ซ้อนกันอันนี้บอกไว้ก่อนนะแต่ผมเนี่ยบ่อยครั้งนะถ้าเกิดว่าจำเป็นจะต้องมีการซ้อน ND filter เพื่อให้ ลดแสงได้เยอะขึ้น ผมก็จะซ้อนเหมือนกันนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ทำตามถูกหลักซะทีเดียวนะ บางครั้งก็อาจจะเอา 10 stop ซ้อนกับ 6 stop บ้าง 10 ซ้อนกับ 3 บ้างนะ เพื่อให้ลดแสงได้เยอะขึ้นครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ จะเป็น drop in filter นะครับ เป็น CPL มันจะเป็นฟิลเตอร์ที่ใส่อยู่ระหว่างตรงกลางนะครับของตัว holder แบบนี้เนี่ย CPL มันใช้ในการลดพวกแสงสะท้อนลงนะครับเนี่ยใช้ในการลดแสงสะท้อนลง คือ CPL filter เนี่ยมันช่วยได้เวลาที่น้ำตกนะครับถ้าเกิดมันมีแสงแดดกระทบลงไปแรงๆพวกผิวน้ำนะครับมันจะเกิดแสงสะท้อนขึ้นมาแรงๆนะครับทำให้รายละเอียดบนผิวน้ำเนี่ยมันหายไป เราก็จะใช้ CPL เนี่ยในการตัดพวกแสงสะท้อนตรงนั้นออกนะมันก็จะช่วยได้นะ นอกจากมี ND แล้วเนี่ยผมก็จะใช้ตัว CPL filter คู่ด้วยนะครับกับ ND ทำให้ภาพของเราเนี่ยนอกจากได้ shutter speed ที่นานแล้ว พวกแสงสะท้อนมันก็จะหายไปด้วยนะครับ ยิ่งบริเวณโขดหินที่มันโดนแสงเนี่ยถ้าเกิดแดดมาแรงๆนะมันจะเห็นชัดมากนะครับ ยังไงจะต้องมี CPL ในการใช้ถ่ายรูปด้วยครับ ต่อไปนะครับผมจะสอนเรื่องของวิธีติดตั้งตัวฟิลเตอร์แผ่นกับ holder นะครับแล้วก็การติดตั้งไปที่กล้อง ซึ่งไอตัว holder เนี่ยมันจะมี 2 ส่วนด้วยกันที่ผมจะพูดถึงส่วนหนึ่งคือการติดตั้งฟิลเตอร์แผ่นลงไปอีกส่วนหนึ่งคือการติดตั้งไปที่ตัวเลนส์นะครับที่อยู่บนกล้องนะขอเริ่มที่ตัว holder ก่อนครับโดยตัว holder นะครับเราจะสังเกตว่ามันมีช่องแบบนี้ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันจะมีช่องใส่ฟิลเตอร์แผ่นอยู่ 2 ช่องด้วยกันนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้อีกนิดนึง มันก็จะมีที่ใส่เป็นฟิลเตอร์แบบ drop in นะครับ เวลาที่เราติดตั้งเนี่ยจริงๆมันก็ติดตั้งง่ายๆเลยนะครับ ผมจะติดตั้งฟิลเตอร์ drop in ก่อน drop in มันจะเป็นแบบนี้ นะครับ เวลาติดตั้งลงไปเนี่ย เราก็จะสังเกตว่าตรง drop in เนี่ยมันจะบอกว่าเอาหน้านี้หันออกไปนะครับ เวลาที่ติดตั้งเราก็ทำแบบนี้เลย หน้าที่ใส่แผ่นอยู่ตรงนี้นะ เอา drop in ใส่เข้าไปด้านหลังตรงนี้ ปึ๊บเนี่ยเราก็จะติดตั้งฟิลเตอร์ drop in ได้แล้ว เห็นไหม อันนี้ง่ายๆเลยนะครับ ต่อมาก็คือการติดตั้งตัวฟิลเตอร์แผ่นเข้าไปที่ตัว holder นะครับ อันนี้แล้วแต่การใช้งานนะ ผมจะยกตัวอย่างการติดตั้งสัก 10 stop ลงไปแผ่นหนึ่งก่อนนะครับ ผมก็จะเอาฟิลเตอร์แผ่นมาแบบนี้ แล้วเราก็จะใส่ลงไปด้านหน้าแบบนี้ ปึ๊บ อย่างนี้เอง ได้แล้ว นะครับ ถ้าเกิดคุณต้องการซ้อนตัวฟิลเตอร์แผ่นคุณก็เอาอีกแผ่นหนึ่งมานะครับ เอาอีกแผ่นหนึ่งมาแบบนี้ แล้วก็ใส่ลงไป ปึ๊บ อย่างนี้เองแค่นี้นะครับ ก็จะสังเกตว่าเนี่ยมันมี 2 ช่องแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็มีตัวฟิลเตอร์ drop in นะครับ แบบนี้นี่คือตัวชุดที่ 1 ที่เป็นตัว holder นะครับ ติดตั้งฟิลเตอร์แผ่นลงไปนะครับ แต่การ setup เนี่ยมันจะไม่ตายตัวนะ มันจะขึ้นอยู่กับการถ่ายภาพของเรา แต่ผมติดตั้งให้ดูนะครับว่าทั้งเซตเนี่ยมันใส่ฟิลเตอร์แผ่นได้ 2 แผ่น แล้วก็มี drop in อีกตัวหนึ่ง แบบนี้ ทีนี้ต่อมานะครับ เราจะเอาไอ้ตัวนี้ไปติดตั้งไว้ที่เลนส์ได้ยังไงนะครับ ตรงด้านหลังของตัว holder เนี่ยตรงนี้นะ มันจะมีช่องที่เขาเอาไว้ใส่ adapter ring ของเขาอยู่นะครับมันจะเป็นตัวที่ต่อเข้ากับหน้าเลนส์นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะดูใกล้ๆก่อนด้านหลังมันจะเป็นอย่างนี้นะครับมันจะมีเกลียวของเขานะครับแล้วก็ตัวกล้องผมเนี่ยจะมีการติดตั้งแบบนี้อยู่สังเกตว่ามันมีแผ่นอยู่นะครับ เนี่ย แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆว่าต้องทำยังไงนะตัวเลนส์ที่ผมใช้เนี่ยเป็นเลนส์ซัมยัง 18 มิลนะครับซึ่งมีหน้าเลนส์อยู่ที่ 58 มิลนะครับ 58 มิลตรงนี้เวลาที่จะใช้กับ ตัว holder เลยอ่ะมันจะไม่ได้เพราะว่าหน้าเลนส์มันเล็กไปนะครับผมก็จะมีการใช้ adapter ring เนี้ยนะแปลงจาก 58 เป็น 82 นะครับผมก็จะใส่อันนี้ไปก่อน adapter ring เนี่ยอาจจะต้องหาซื้อแยกนะผมก็ใส่ adapter ring แบบนี้เข้าไปนะครับใส่ไปแล้วนะครับมันจะทำให้เลนส์ของผมนะครับที่มีหน้าเลนส์58 เนี่ยสามารถใช้ฟิลเตอร์หน้า 82 ได้นะครับต่อมานะครับผมก็จะใช้ตัว adapter ring แปลงนะครับ ของ Haida M10 แบบนี้นะครับถ้าคุณใช้ฟิลเตอร์แผ่นยี่ห้ออื่นหรือ holder แบบอื่นมันก็จะมีแบบนี้มาให้นะครับเพื่อที่ว่าให้มันเกาะกับตัว holder ได้นะครับเราก็จะหมุนเข้าไป แบบนี้อีกทีหนึ่ง ปึ๊บหมุนเรียบร้อยนะครับเนี่ยหน้าตามันจะแปลกๆหน่อยนะครับแต่ตัวนี้แหละมันจะเอาไว้ใช้เกาะกับตัวฟิลเตอร์แผ่นนะครับที่เหลือนะครับเราก็แค่เอาตัว holder เนี่ยมาเกาะกับหน้าเลนส์นะครับแบบนี้ เกาะจริงๆระวังหน่อยนึงนะเพราะว่าผมทำสอนเนี่ยผมอาจจะถือมือเดียวนะครับแต่ว่าเวลาที่ผมติดตั้งจริงๆเนี่ยผมจะติดตั้งให้มันปลอดภัยกว่านี้นะเนี่ยมันก็จะเกาะแบบนี้ได้นะครับ ก็เป็นอันจบนะครับถ้าเกิดใครอยากดูขั้นตอนการติดตั้งที่มันพิถีพิถันกว่านี้อีกนิดนึงนะครับผมมีคอนเทนต์รีวิวไอ้ตัว Haida M10 ไว้อยู่ลองย้อนดูก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะติดตั้งหลักๆเป็นแบบนี้ มีตัวเลนส์นะครับมีตัว adapter ring 1ตัวนะครับแล้วก็มี ตัว ring ของ Haida M10 นะครับแล้วก็ต่อตัวฟิลเตอร์แผ่นเข้าไปมันจะดูยุ่งยากนิดนึงแต่ที่จริงแล้วอ่ะมันจะใช้งานง่ายขึ้นเพราะว่ามันสามารถที่จะถอดฟิลเตอร์แผ่นแบบนี้ออกได้เลยนะครับเวลา set up หรือจัดเก็บนะครับแล้วก็ต่อกลับเข้าไปใหม่แบบนี้ได้ง่ายขึ้นเนี่ยอันนี้คือวิธีการติดตั้งตัว Haida M10 ครับไปต่อไปเราไปดูเรื่องของการถ่ายภาพกันตรงนี้นะครับผมจะใช้เลนส์ระยะ 24-70 ก่อนนะเหตุผลเพราะว่าจุดที่เราเข้าไปเนี่ยนะมันลึกมากนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราไปถ่ายใกล้ๆโดยใช้เลนส์วายอ่ะมันอาจจะทำให้ละอองน้ำเนี่ยมันกระเด็นเข้าหน้าเลนส์นะครับซึ่งมันก็จะถ่ายรูปไม่ได้อยู่ดีเนาะแล้วน้ำก็มีความลึกประมาณหนึ่งนะครับก้าวขาตั้งๆมาอาจจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ผมก็เลยจะใช้ระยะ 24-70 ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะสอนให้ดูก่อนนะเพื่อให้เข้าใจวิธีการใช้งานฟิลเตอร์แผ่นได้มากขึ้นนะครับแล้วก็เวลาไปจุดอื่นเนี่ยบางทีจุดตรงนั้นเนี่ยคนอาจจะอยู่เยอะมันอาจจะอธิบายได้ไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับก็เลยเดี๋ยวจะ test ตรงนี้กันนะสรุปว่าใช้ระยะ 24-70 นะครับฟิลเตอร์แผ่นที่ผมใช้ในรอบนี้นะครับก็อาจจะเหมือนหลายๆรอบนะอันนี้พูดเอาไว้ก่อนนะครับจะได้เข้าใจ ก็จะมี ND ตัวนี้3 stop นะครับลดแสงได้3 stop แล้วก็ด้านในเนี่ยผมจะใช้ 10 stop นะครับ แล้วก็มีฟิลเตอร์ drop in นะครับที่เป็น CPL อีกอันหนึ่งนะครับ ย้ำอีกครั้งนะ ตัว ND filter เนี่ยปกติแล้วเนี่ยเขาไม่ได้แนะนำให้เอามาซ้อนกันนะครับ แต่ว่าในการถ่ายภาพนิ่งสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่ามันก็พออยู่นะกับการซ้อนกันนะครับ แล้วก็แสงมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับ เพราะงั้นผมก็จะซ้อนกันสำหรับการถ่ายรูปตามปกติแบบนี้แหละ สรุปว่ามี ND 3 stop นะครับ มี ND 10 stop ก็ลดแสง 13 stop เนาะ แล้วก็มี CPL นะครับ อยู่ในเซตนี้ เลนส์ Sigma 24-70 นะครับ เวลาจะติดตั้งตัวฟิลเตอร์แผ่นนะ เราจะใช้แค่ตัว adapter ring แบบนี้นะครับ เนี่ย มันจะใช้กับหน้า 82 นะครับ ตัวเลนส์ผมหน้า 82 พอดีนะครับ เพราะงั้นไม่ต้องใช้ adapter ring นะ ใช้แค่ไอตัวของ Haida ก็พอนะครับ ใส่เข้าไปก่อน ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาฟิลเตอร์แผ่นเนี่ยที่ใส่กับตัว holder เนี่ยใส่เข้าไปอีกทีหนึ่งมืออาจจะบังนิดนึงนะ เพราะว่าต้องจับเกลียวล็อกตรงนี้ แล้วก็ล็อก แค่นี้ก็สามารถติดตั้งได้แล้วครับ ในการตั้งค่ากล้องพื้นฐานนะครับ ยังไม่เกี่ยวกับการตั้งค่าแบบละเอียดนะ เอาเรื่องของ basic ก่อนนะครับ อย่าลืมว่าเราต้องตั้งค่ากล้องเป็น raw file ก่อนนะครับ เนี่ย แล้วก็อัตราส่วนตั้งตามสบายเลย ผมตั้งเป็น3:2นะครับ ตรงนี้นะ ตั้ง raw file แล้วก็เป็น3:2นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้มาตั้งค่ากล้องในส่วนของ white balance เนี่ย ผมจะตั้งเป็น auto ก็ได้หรือว่า daylight ก็ได้นะ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นแสงแบบ daylight นะครับ ผมก็อาจจะตั้ง daylight ไว้นะครับ อันนี้ white balance นะ แล้วก็มาตั้งในส่วนของการถ่ายภาพ drive mode เนี่ย ผมจะตั้งเป็น single shooting ก็คือรูปเดียวนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ shutter speed นานเนาะ ก็ตั้งครั้งเดียวไปนะครับ แล้วก็กดฟังก์ชันอีกนะครับ เลื่อนมาตรงที่ ISO เนี่ย ผมจะตั้งไว้ที่ 100 นะครับ แล้วก็ระบบวัดแสงตั้งแบบเฉลี่ยไว้นะครับ ประมาณนี้ ระบบกันสั่นผมจะปิดนะ เพราะว่าเวลากล้องเปิดชัตเตอร์นานๆเนี่ย ถ้ากันสั่นมันขยับหรือทำงานภาพอาจจะเบลอได้นะครับ เพราะว่าเราตั้งค่ากล้องไว้บนขาตั้งแล้ว เราก็จะ ปิดตัวระบบกันสั่นไว้นะครับ เนี่ย ที่เหลือก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของการควบคุมกล้องเวลากดชัตเตอร์เนี่ย ผมจะไม่กดที่ตัวกล้องนะ ผมจะใช้สายลั่นชัตเตอร์ไม่ก็การควบคุมผ่านแอปนะครับ เหตุผลเพราะว่าเวลาที่กดถ่ายรูปเนี่ย เราจะไม่ให้กล้องมันสั่นไหว อันนี้คือส่วนสำคัญเวลาที่เราถ่ายภาพพวก landscape นะครับ คือกล้องมันเปิดชัตเตอร์นานไง ถ้าเกิดคุณไปกดปุ๊บเนี่ย ภาพมันจะสั่นไหว เราจะต้องใช้แอปในการคุมปุ่มชัตเตอร์แทนนะครับ ถ้ากดถ่ายรูปปุ๊บเนี่ยก็กดผ่านแอปได้เลยครับ คุณลองไปดูคู่มือกล้องของตัวเองนะครับ แต่ละกล้องมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ว่าเขาใช้แอปอะไรแล้วก็ต่อกันแบบไหนอันนั้นอาจจะต้องลองหาอีกนิดนึงนะ แต่ว่าผมใช้แอปในการควบคุมกล้องครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับการตั้งค่ากล้อง แล้วก็การคำนวณ shutter speed ก็คือตัวแอปนะครับ คือเราใช้โหมด Shutter B ใช่ไหม Shutter B เนี่ยมันจะเป็นการเปิดม่านชัตเตอร์ทิ้งไว้แล้วแต่เราเลยนะครับ ว่าจะกดครั้งหนึ่งเนี่ยเปิดม่านอีกครั้งหนึ่งมันก็จะปิดนะครับ ทีนี้ปัญหาคือเราจะไม่รู้ว่ารูรับแสงที่ใช้กับ ISO เนี่ยให้มันได้ shutter speed ที่มันนานๆตามที่เราต้องการเนี่ยมันจะต้องใช้เท่าไหร่ หลักการก็คือมันจะต้องใช้แอปนะครับ อันนี้ง่ายสุดเลย ผมใช้แอปชื่อ Manual Exposure นะครับ อยู่ใน App Store ก็มีโหลดนะ Android ก็มีนะครับ เราเข้าไปที่แอปเนี่ยเขาจะให้เราใส่นะครับว่าใช้ ND filter กี่ stop นะครับ ใช้อะไรไปบ้าง อย่างผมเนี่ยใช้ ND 10 stop ใช้ CPL นะครับ แล้วก็ใช้ ND 3 stop ใส่ 3 อันคู่กันนะครับ แล้วก็ เราจะเลือกว่ามันอยากได้กี่นาทีนะครับ เราสามารถเลื่อน shutter speed ตรงนี้นะ ให้มันคำนวณได้นะครับ ว่าจะเอากี่วิ ผมคำนวณแล้วว่าผมอยากได้สักประมาณ 2 นาที 41 วินาทีนะครับ ทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือว่า 2 นาที 41 วิเนี่ยเราจะไม่รู้ว่ารูรับแสงที่เราต้องใช้ค่า f คือเท่าไหร่ ISO เท่าไหร่ใช่ไหม แต่เขาบอกได้ว่าถ้าเราต้องการตั้งค่ากล้องแล้วได้ความเร็วชัตเตอร์แบบนี้ต้องตั้งกล้องยังไงก็ได้นะครับ ให้มันได้ shutter speed เท่านี้คือ1ต่อ125นะครับ ทีนี้เราจะกลับไปที่กล้องนะครับ เราต้องตั้งให้ได้1ต่อ125นะ ผมก็ถอดฟิลเตอร์ออกก่อนนะครับ ถอดออกก่อนฟึบแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะต้องไปตั้ง1ต่อ125ก่อน ให้ได้ shutter speed แบบนี้ อันนี้อาจจะซับซ้อนสำหรับมือใหม่นิดนึงนะ แต่ว่า มันเลี่ยงไม่ได้นะครับอ่ะ1ต่อ125แบบนี้ เสร็จแล้วเนี่ยคุณจะเห็นว่าแสงมันบวก7ใช่ไหม เพราะว่าแสงมันมาแบบนี้ ผมก็จะทำการ อาจจะเพิ่มรูรับแสงหรือว่าลด ISO ก็ได้ อันนี้แล้วแต่เรา ผมจะใช้ F8 แล้วกัน แล้วก็ใช้ ISO ลดลงแล้วกันนะครับ ลดลงนิดนึง ให้มันได้สัก-1ผมชอบถ่ายติด under นิดนึง อ่ะ ISO 160 นะครับ F8 Speed 125 ใช่ไหม เสร็จแล้วผมใช้ Manual Focus นะ แล้วก็โฟกัสไปตรงน้ำตกตรงนี้นะครับ คุณจะเห็นว่ามันมีสีน้ำเงินบริเวณนี้นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะเอาตัวฟิลเตอร์เนี่ยใส่กลับเข้าไปนะครับ ก็ใส่กลับเข้าไป ปึ๊บ อ่ะหลังจากใส่กลับเข้าไปแล้วเนี่ย ให้เรากลับไปที่โหมด Shutter Beam เมื่อกี้นะครับ ผมเปิดเป็น Shutter Beam แบบนี้แล้วนะครับ เราจะได้ F8 ISO 160 นะ แบบนี้นะครับ เนี่ยเสร็จแล้วอันนี้ก็คือเราจะต้องถืออุปกรณ์ไว้ 2 ตัว อาจจะซับซ้อนนิดนึงนะครับ เราจะกดจับเวลาแล้วก็กดถ่ายรูปไปพร้อมกันนะครับ เนี่ยผมจะทำอะไรนะหนึ่งสองสามกดจับเวลาแล้วกดถ่ายรูป กล้องก็จะถ่ายรูปนะครับปึ๊บ กล้องก็จะถ่ายรูป หลังจากนั้นนะครับ เราก็รอเวลานะครับ เนี่ยรอเวลาหมด พอเวลาหมดแล้วเนี่ย เราก็จะกด ปิดชัตเตอร์นะครับ เพื่อให้กล้องเนี่ยมันหยุดเก็บแสง แล้วก็กล้องจะ process รูปให้เรานะครับ อันนี้ผมจะตัดข้ามไปตอนที่ช่วงเวลาที่มันแบบ เหลือสักประมาณ 10 วินาทีแล้วกันจะได้ไม่ต้องเสียเวลารอครับ ตอนนี้ก็เหลือ 3 วินาทีละ 2 1 แล้วผมก็จะกดปิดม่านชัตเตอร์นะครับ ปึ๊บ แล้วก็กล้องมันก็จะ process นะครับเนี่ยที่เหลือเราก็ต้องรอว่าตัวกล้องมันจะโหลดเสร็จเมื่อไหร่นะครับ มันอาจจะทำ noise reduction ตามช่วงเวลาที่เราตั้งค่าไว้เมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับการถ่ายรูปโดยใช้ shutter speed นานๆนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ที่2นาที41วิเดี๋ยวเราไปดูรูปกันครับ ทีนี้เราลองมาดูรูปกันนะครับเนี่ยคุณจะสังเกตว่ารูปที่ใช้ shutter speed ที่มันต่ำมากๆเนี่ยจะเห็นว่าน้ำมันดูฟุ้งนุ่มกว่าเห็นไหม เนี่ย อันนี้ครับ เราใช้ถึง 2 นาทีเลย มันก็เลยจะได้น้ำที่แบบดูนิ่งๆตรงพื้นนะครับ แต่ว่าก็ยังเห็นการเคลื่อนไหวที่แบบ เยอะๆแบบนี้ อันนี้คือข้อดีของการใช้ND filter แต่หลาย stop นะครับ โดยเฉพาะการใช้ฟิลเตอร์แผ่นนี่แหละนะครับทำให้เราสามารถเปิดชัตเตอร์ได้นานๆ มันก็จะได้เอฟเฟกต์ที่สวยแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูรูปต่อๆไปที่เราถ่ายได้จากคอนเทนต์นี้ครับ
เรามาดูอีกภาพหนึ่งนะครับที่ได้จากการใช้ฟิลเตอร์แผ่นถ่ายภาพนะครับ ภาพนี้ใช้เลนส์ 70-200 นะครับในการถ่าย ซึ่งเราต้องการถ่ายภาพน้ำตกที่มันอยู่ไกลๆไปหน่อยนะครับ ก็จะใช้เลนส์ 70-200 คู่กับ Haida M10 นะครับจะเห็นได้ว่าเลนส์ telephoto เนี่ยก็ใช้ถ่ายวิวได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็การใช้ฟิลเตอร์แผ่นเนี่ยทำให้ได้น้ำเป็นเส้นๆด้วยครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพที่ใช้ shutter speed ที่นานเหมือนกันนะครับ เกิน 2 นาทีขึ้นไปเนี่ยก็จะได้สายน้ำตกเป็นเส้น มีความฟุ้ง มีความนุ่มที่มากกว่าการใช้คอลชัตเตอร์ที่แบบจะสัก 20-30 วิเนี่ยอาจจะไม่ได้ขนาดนี้ครับ และภาพพวกนี้ก็เป็นตัวยืนยันนะครับว่าการใช้ฟิลเตอร์แผ่นเนี่ยมันได้ภาพที่เหนือขึ้นมาจากการใช้พวกฟิลเตอร์กลมในการถ่ายนะครับ เนื่องจากขีดจำกัดในการเอาฟิลเตอร์มาใช้เนี่ยมันทำได้มากกว่านั่นเองนะครับ แต่มันแลกด้วยขั้นตอนที่มันจะเยอะมากขึ้น อันนี้ก็ต้องลองพิจารณาดูนะครับว่าเราเนี่ยมีความชอบในการถ่ายภาพ landscape แล้วก็การใช้ฟิลเตอร์พวกนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าคุณชอบถ่ายภาพวิวเยอะๆชอบภาพที่มันหลากหลาย มีการตั้งค่าที่ซับซ้อนเนี่ยแล้วก็หลงใหลในการถ่ายภาพ landscape อยู่แล้ว การใช้งานฟิลเตอร์แผ่นเนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ดีตัวหนึ่งสำหรับช่วยที่ให้เราเนี่ยได้ภาพที่มันตรงตามความต้องการของเรามากขึ้นนั่นเองครับ
และนี่ก็เป็นการถ่ายภาพน้ำตกนะครับ ภาพ landscape ร่วมกับการใช้งานฟิลเตอร์แผ่นนะครับ มันอาจจะดูซับซ้อนแล้วก็ยุ่งยากประมาณหนึ่งสำหรับคนเริ่มต้นนะ เพราะว่าฟิลเตอร์แผ่นเนี่ยมันจะเป็นของที่ใช้สำหรับระดับกลางขึ้นไปแล้วเนาะ ก็ต้องเคยผ่านพวกฟิลเตอร์วงกลมมา หรือว่าอาจจะเคยเรียนรู้เรื่องการใช้งาน ND filter หรือ CPL มาก่อนนะครับ อันนี้มันก็เลยจะดูยุ่งยากนิดนึงกับคนเริ่มต้นนะ แต่คนที่เคยใช้ ND filter มาหรือ CPL มาก็จะเข้าใจนะครับว่าเฮ้ยถ้าเราต้องการความซับซ้อนที่มากกว่าเดิมนะครับ มากกว่าฟิลเตอร์วงกลม ต้องการความสุดในการ set up ที่มันมากกว่ายังไงมันก็ต้องไปฟิลเตอร์แผ่นเนาะเพราะว่าการออกแบบของมันเนี่ยมันเน้นไปที่การทำงานกับแสงที่มันซับซ้อนมากขึ้นนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องเป็นเรื่องที่ค่อยๆเรียนรู้ไปแล้วกันเนาะถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการใช้งานฟิลเตอร์แผ่นนะครับหรือว่าสนใจที่จะให้ลองถ่ายภาพอะไรโดยการใช้ฟิลเตอร์ทั้งหลายนะครับก็สามารถมาบอกผมได้นะที่ CreatorSchoolThailand ทั้งบน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับแล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณ Haida Filter Thailand นะครับแล้วก็ The Digital STM ในการ support content ในตอนนี้นะครับถ้าเกิดใครสนใจฟิลเตอร์ Haida M10 ก็สามารถติดต่อเข้าไปได้เลยนะครับเขามีอุปกรณ์ให้ลองนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นสำหรับฟิลเตอร์แต่ละแบบให้กับคุณถ้าคุณสนใจก็ลองติดต่อเขาได้เลยครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงจนจบแล้วก็ฝากติดตามคอนเทนต์ในตอนหน้าด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ